สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูนุ่มนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ท้องถิ่นของเรา สาระการเรียนรู้ย่อย การปฏิบัติตนต่อชุมชนค่ะ ชุมชนก็คือสถานที่ที่มีกลุ่มคนอาศัยอยู่ร่วมกัน ในอาณาเขตเดียวกัน และมีหลากหลายครอบครัวอยู่ร่วมกัน จึงต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบเพื่อให้ทุกครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ และเด็กๆ จะต้องปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีต่อชุมชน ซึ่งเด็กๆ สามารถปฏิบัติได้ง่ายๆ ดังนี้ค่ะ
1. เด็กๆต้องตั้งใจเรียนหนังสือเพื่อนำความรู้และความสามารถมาช่วยในการพัฒนาชุมชนของเรา 2. เคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของชุมชนอย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอ 3. ช่วยกันดูแลรักษาสาธารณสมบัติที่เป็นของส่วนรวม เช่น สนามเด็กเล่น 4. ดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้าน หน้าบ้าน หรือบริเวณรอบๆบ้านของตนเอง รวมถึงสิ่งแวดล้อมในชุมชน 5. เด็กๆควรมีมารยาทที่ดี และมีสัมมาคารวะ เช่น การไหว้ทักทาย การไหว้สวัสดี รวมไปถึงการกล่าวขอบคุณและการขอโทษ 6. การอยู่ร่วมกันในชุมชน พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อชุมชนกันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูดาวนะคะ ในช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ เย้วันนี้ครูดาวจะทำอะไรนะ ครูดาวจะพาเด็กๆระบายสีนั่นเอง ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ 1ใบงานค่ะ 2สีเทียนค่ะ เด็กๆสามารถใช้สีน้ำหรือสีอย่างอื่นได้นะคะ เช่นสีไม้ค่ะ มาแล้วเรามาลงมือกันเลยค่ะ คุณครูดาวใช้สีเหลืองนะคะ เด็กๆ เพราะว่าเป็นขยะสำหรับการใช้รีไซเคิลค่ะ ต่อไปคุณครูดาวก็จะระบายผมค่ะ คุณดาวได้ใช้สีดำนะคะ ครูดาวระบายสีของผมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูดาวก็จะระบายเสื้อให้น้องค่ะ คุณครูดาวจะใช้สีฟ้านะคะ ครูดาวก็ระบายสีเสื้อให้น้องเสร็จแล้วค่ะ น้องใส่เสื้อสีฟ้านะคะ ต่อไปคุณครูดาวก็จะระบายสีกางเกงให้น้อง เอ๊ะสีอะไรนี้นะ เอาเป็นสีนี้แล้วกันนะคะ สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็ระบายสีกางเกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นรองเท้าค่ะ เด็กๆจะใช้สีอะไรให้น้องดีนะ เอารองเท้าสีเขียวแล้วกันนะคะ รองเท้าของเราก็สีเขียวสดใสเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปไม้กวาด ไม้กวาดของเราสีเลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะไม้กวาดเสร็จแล้ว เอ๊ะฝุ่นสีอะไรนะเด็กๆ ฝุ่นก็ออกจะสีดำๆสีน้ำตาลนะคะ ใช้สีอะไรก็ได้ค่ะใบงานของครูดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆ อย่าลืมทำรายงานและส่งมาที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราด้วยนะคะ สำหรับครูดาววันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ